ธรรมะปฏิบัติ วิปัสสนาในการสวดมนต์ทำวิปัสสนาในการสวดมนต์ อย่างเช่นจะมีการบริกรรมพุทโธอย่างนี้นะ ซึ่งอันนี้จะเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะ เสี่ยงกับดราม่าอยู่พอสมควรนะแต่ว่าจะจะเล่าให้ฟังสำหรับผู้ที่ อินทรีย์แก่กล้าแล้วนะ ผู้ปฏิบัติต้องอินทรีย์แก่กล้าแล้วนะถึงจะ ซึ่งจะ ฟังแล้วเข้าใจและก็สามารถจะนำไปปฏิบัติได้นะ เพราะว่า สิ่งที่หลวงพ่อทำเนี่ยทำจากการปฏิบัติ ไม่ได้จากทำจากไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ปริยัติที่เขาเรียบเรียงมาไปเอาแปลจากพระไตรปิฎกหรือว่าไปแปลจากครูบาอาจารย์ไป ทำอยู่ความสงบอยู่ไหนอยู่นั้นมาอันนี้ไม่อันนี้เป็นการ ธรรมะปฏิบัติที่เราเอาไปปฏิบัติ ซึ่งคำว่าวิปัสสนาเนี่ยมันคือเป็นการเห็นแจ้ง เห็นแจ้งคือเห็นจิตของเราเนี่ยว่ามันทำงานยังไง ซึ่งในการสวดมนต์เนี่ยมันสามารถที่จะเห็นเห็นได้แจ้งโดยเฉพาะหากผู้ที่สวดมนต์ได้คล่องปากขึ้นใจ นะ ถ้าถ้าคล่องปากขึ้นใจแล้วแทงตลอด ด้วยความเห็นนะแทงตลอดด้วยทิฏฐิด้วยด้วยความเห็นด้วยแล้วยิ่ง ยิ่งจะเป็นการดีสำหรับผู้ที่ทำการ ที่สวดมนต์นะแต่ว่าผู้ที่บริกรรมพุทโธ อันนี้ก็ไอ้กรณีเดียวกันนะไอ้บริกรรมพุทโธเอ่ยสัมมาอรหังเอ่ยหรือว่าท่องอะไรอยู่ในใจอะไรต่างๆอ่ะทั้งหมดอ่ะอันนี้มันเป็น มันมาจากสัญญามันมาจากกรรมอ่ามันเป็นการปรุงจากสัญญาขึ้นมา ซึ่งมันเป็นจิตนะใครที่ทำได้เนี่ยเป็นคนที่อินทรีย์ที่แก่กล้านะที่จะที่จะเข้าใจแล้วก็สามารถจะนำไปปฏิบัติได้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายนะคนที่จะเห็น อ่าคือ คือมันจะต้องประกอบด้วยอินทรีย์คือไอ้ มีศรัทธามีวิริยะมีสติมีสมาธิมีปัญญา คือผู้ที่ทำมาระยะเอ่อพอสมควรแล้วนะทำไอ้อานาปานสติก็แล้วเดินจงกรมก็แล้วเคลื่อนไหวร่างกายอะไรก็แล้วเอ่อแต่ว่าสิ่งที่ มีความทำได้แล้วเห็นง่ายที่สุดเนี่ย ทำได้ง่ายได้เห็นได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการสวดมนต์เนี่ยนะการสวดมนต์เนี่ยสามารถจะเห็นได้ง่ายมากเนื่องจากว่าเราจะล็อก เราล็อกจิตของเราไว้ที่เอ่อ ที่คำบริกรรมหรือว่าคำสวดมนต์ เวลาคุณสวดมนต์เนี่ยคุณจะเห็นว่า จิตของคุณจะวิ่งถ้าใครสวดมนต์โดยที่สวดได้อย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างนี้ด้วยความเห็นนะ ถ้าไอ้พวกดวงตัวหนังสืออยู่เนี่ยมันยังไปปรุงอยู่มันไปเป็นไปอยู่ในสังขารมันจะไม่เป็นสัญญาถ้ามันเป็นสัญญาแล้วคือเราสวดจากความทรงจำมาได้เนี่ย มันจะไปล็อกที่ความทรงจำคือมันไปล็อกที่จิตมันจะมีความไว จิตมันจะไวมากแต่ถ้าเรา ทำด้วยไอ้อานาปานไอ้อานาปานสติก็ดีกายคตาสติก็ดีที่หลวงพ่อว่าไอ้ร่างกายเคลื่อนไหวไอ้ ใจนึกคิดอันนั้นน่ะสำหรับผู้ที่ ทำแรกๆใหม่ๆแล้วเพื่อที่จะให้เห็นภาพที่มันชัดขึ้นแต่ว่าถ้าใครทำในบทสวดมนต์ได้เนี่ยเป็น ในระดับที่มันสูงขึ้นนะ ซึ่งกรรมฐานนี้มันมันทำได้ง่ายนะมันเป็นที่นิยมมากเลยใครๆก็ทำได้อ่า โดยเฉพาะ ผู้หญิงเนี่ย สามารถจะมาสวดมนต์สวดอะไรได้อย่างคล่องแคล่ว สวดได้ ไอ้มากกว่าพระอีกนะเพราะว่าเขาทำมาเขาตั้งใจที่จะทำจะสวด โดยสวดมนต์ไปเพื่อทำความสงบ หรือว่าอยากได้บุญนั่นแหละคนส่วนใหญ่ก็จะไป <laughs> ส่วนมากเลยไปสวดมนต์เพื่ออยากจะได้บุญ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่า เราจะไปทำวิปัสสนาเนี่ยมันส่วนใหญ่คนจะมองข้าม การวิทำวิปัสสนา แต่เห็น เห็นแต่ไม่ได้สนใจมันว่าเอออันนี้แหละคือวิปัสสนาเป็นอย่างเงี้ยนะวิปัสสนาคือเห็นว่าคุณคิดอะไร ถ้าหากว่าคุณสวดมนต์อย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ก็คือสวดมนต์ในบทสวดนั้นคุณเข้าคุณเข้าใจ คุณเข้าใจบทสวดนั้นอ่ะอ่าสวดไปแล้วมันจะอยู่ในนั้นมันจะล็อกสัญญากับสังขารอยู่ด้วยกัน แล้วคราวนี้มันจะมีจิตอื่นที่มันปุ้งขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าโอ้อันนี้มันไม่ใช่บทสวด อ่า ในขณะที่คุณสวดมนต์ไปเนี่ยถ้าสวดคนเดียวเนี่ยก็ยังมีหลุดได้บ้างนะ การสวดมนต์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทำได้ทั้งทำการสวดมนต์รวมกันเนี่ยจะได้ผลดีในการปฏิบัติวิปัสสนาเพราะว่าเวลาที่เราสวดไปเมื่อเรามันตกจังหวะหรือว่ามันไม่ตรงกับเพื่อน หรือว่าเราเราออกเสียงไม่ถูก มันจะเห็นขึ้นมาทันที อ่ามันจะชัดเจน อ่าเพราะนั้นเอ่อ วิธีสวดมนต์หรือว่าการทำวัดเช้าวัดเย็นนี่ก็เป็นก็เรียกว่าเป็นอุบาย เป็นกุศโลบายหนึ่งที่ช่วยทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าช่วยทำให้การภาวนาของเราเนี่ยนะการภาวนาหรือว่าภาวนามยปัญญาของเราเนี่ยมันสามารถที่จะ พัฒนาได้ไวขึ้น นะ หลายคนอาจจะมองข้ามในในเรื่องเนี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะมองข้ามในเรื่องของการเห็นความคิดในขณะที่คุณสวดมนต์อันนั้นแหละคือความคิดเดียวกันที่คุณทำกายกายคตาสตินะความคิดเดียวกันที่คุณทำอานาปานสติเป็นสิ่งเดียวกัน แต่ว่าคุณจะมอง พอปัญหาของพรคือถ้าคุณอินทรีย์คุณไม่แก่กล้าพอเนี่ยคุณเห็นแล้วคุณจะไปเกาะมัน จะไปเกาะสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันโผล่ขึ้นมาปุ๊บไปเห็นแล้วไปเกาะมันคุณไม่ไปเห็นแล้วเพียเห็นแล้ววางก็ว่าไอ้ แล้วแลอยู่อ่ะเคย <laughs> จับสำนวนของไทยได้ไหมว่าไอ้ เห็นแล้วแลอยู่แล้วแลอยู่แล้วแลคือแลอยู่แลดูอยู่แค่นั้นเองไม่เข้าไปดูมันไม่เข้าไปเห็นมันชัดเจนแต่ว่าแลแล้วแลอยู่อ่า ที่จับสำนวนแล้วแลอยู่ได้นะอันนั้นอ่ะ คือเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญมากใน ในการทำวิปัสสนาเพื่อจะให้ เอ่อภาวนามยปัญญาของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่ามี มีการพัฒนาขึ้นเนี่ยเพราะว่า ในการในการสวดมนต์เนี่ยมันเอ่อ มันจะทำให้จิตของเราเนี่ยมันมันไปอยู่อยู่ที่บทสวด แล้วมันเป็นจิตต่อจิต พอมีจิตอื่นปุ้งขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเจนมาก มันจะเห็นได้ชัดเจนเห็นได้ชัดกว่า กว่าทางกายอีกด้วยกายกายกายคตาสติเนี่ยยังเห็นไม่ชัดเท่ากับไอ้ตัว จากบทสวดมนต์อีกนะจากบทสวดสวดมนต์เลยนะแต่ว่าคุณจะต้องเอ่อทำความเข้าใจว่าคุณทำไปเพื่ออะไรอ่าแต่ว่าถ้าคุณทำไปเพื่อความสงบเนี่ยคุณจะเห็นไอ้พวกความคิดที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ย เป็นกิเลสเป็นความรำคาญเป็นสิ่งที่จะเอามาทำให้เอ่อมาทำลายเอ่อความสุขของคุณนะ ซึ่งเมื่อคุณสวดมนต์เนี่ยปกติแล้วถ้าใครสวดมนต์ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก่อนนอนอย่างเงี้ยนะจิตของคุณจะสงบลงเวลาคุณหลับคุณจะหลับสบาย นะอันนั้นคือมันไปขจัดไอ้ความคิด คือคือมันมันกับไอ้มันมารวมกันอยู่ อยู่ในอารมณ์เดียวเออเป็นสมาธินะมันรวมอยู่เดียวมันตัดความคิดอื่นออกไป มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกสบายแล้วคุณก็นอนหลับได้สบายอันนี้เป็นการทำเพื่อความสงบ แต่ว่าถ้าทำสวดมนต์แล้วเพื่อจะให้เกิดสมาเอ่อเกิดสมาธิเกิดวิปัสเกิดวิปัสสนาเนี่ยคุณสวดไปแล้วคุณจะเห็น คุณจะเห็นวิชาหนึ่งอ่าเห็นจิตที่มันพุ่งขึ้นมานะเห็นวิชาหนึ่งวิชาสองพุ่งปังพุ่งปังขึ้นมา แล้วคุณ ไม่ต้องไปตามมาดูเพียงแต่แลดูว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็สวดมนต์ต่อไปสวดมนต์ต่อไปมันจะมีความคิดเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นมาแล้วแล้วแลอยู่แล้วแลอยู่ สิ่งนี้แหละสิ่งที่จะช่วยให้ไปภาวนาปัญญาของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นคุณจะเห็นว่าอันไหนที่มัน เอ่อมันเป็นความคิดที่ มัน มันไม่ใกล้เคียงกันกับไอ้ตัวที่คุณสวดเนี่ยคุณสวดมนต์เนี่ยคุณสวดมนต์ส่วนใหญ่ก็จะปรุงไปด้วยสวดไปด้วยปรุงไปด้วยจำได้สวดไปด้วยปรุงไปด้วย ถ้าหากสิ่งไหนที่มันปรุงขึ้นมาโดยที่ไม่เกี่ยวกับบทสวดมนต์เนี่ย มันจะทำให้คุณเห็นได้ภาพได้ชัดมากว่าโอ้สิ่งนี้เนี่ยเราไม่ได้คิดมันคิดขึ้นมันของมันขึ้นมาเองมันเกิดขึ้นมาด้วยความไม่เที่ยง แล้วมันก็เครื่องขึ้นมาแล้วมันก็ เป็นทุกข์ก็คือมันทนอยู่ไม่ได้แล้วมันก็ดับไป แล้วบังคับมันไม่ได้ว่าจะต้องให้มันเรื่องนี้เกิดขึ้นเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นเลยนะ นะมันเป็นอนัตตา สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องเห็น ในความเป็นจริงธรรมนิยามตา ว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้คือกฎธรรมชาติที่คุณจะต้องมีประสบการณ์ของจิตของคุณไปเห็นว่าโอ้จิตอันนี้มันเกิดขึ้นมาธรรมดามันดับไปเป็นธรรมดาไม่ใช่ว่าเราไปท่องเอามันว่าโอ้อันนี้มัน ท่านบอกว่ามันเกิดขึ้นธรรมดาดับไปแล้วเข้าใจทำความเข้าใจแล้วก็คิดไม่ใช่ เราจะต้องไปเห็น เห็นว่ามันเกิดขึ้นโอ้มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณ คุณสวดมนต์เนี่ยมันจะมันจะเห็นเป็นจิตเห็นจิตเลย มันจะไม่ใช่จิตเห็นกายกายเห็นจิตเหมือนกับเราทำกายคตาสตินะทำกายคตาสติเนี่ยมีความเอ่อมีความหนักแน่นชัดเจนแต่ช้า ถ้าจิตที่ไวขึ้นมาจะต้องเห็นจิตเห็นจิตนะจิตเห็นจิตเลยนะเพราะนั้น ท่านก็นึงให้เรามีสติปัฏฐานอยู่สี่อย่างคือกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาและธรรมานุปัสสนา ไอตัวไอภาวนาพุทโธเนี่ยหรือว่าไอบทสวดมนต์เนี่ยมันอยู่จิตตานุปัสสนานะ เพราะฉะนั้นคนที่ จะ เอ่อ จะทำได้เนี่ย คุณจะต้องมีอินทรีย์ โอ้ยพูดถึงอินทรีย์ก็ บางคนอาจจะว่ามัน ไอ้ที่คุณสงสัยนั่นแหละนั่นแหละคือคือคุณยังลังเลสงสัยอยู่ ว่าไอ้สิ่งนี้มันมันใช่หรือมันเป็นไปได้เลยแล้วคุณแล้วคุณลองไปทำแล้วคุณจะเห็นจิตของคุณคุณไม่ได้สังเกตคุณมีจะจะทิ้งมันหลายคนเนี่ยพอไปสวดมนต์ปุ๊บเลยพอความคิดเกิดขึ้นมาก็จะทิ้งความคิด ก็จะไปกดดันความคิดก็จะไม่เห็นความคิดคือไม่แลไม่แลอยู่เอ่อไม่ไม่แลดูมันเออคือเห็นความคิดเกิดมาแลดูปุ๊บรู้เอ่อรู้ว่ามีความคิดเกิดขึ้นนะรู้ถ้าอะไรที่ไม่ชัดเจนก็ช่างมันก็สวดมนต์ต่อไป ถ้าทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆเนี่ยเอ่อภาวนามยปัญญาของคุณเนี่ย จะพัฒนาขึ้นอย่างมากและก็เร็วได้เร็วมากนะเพราะว่ามันเป็นจิตเห็นจิต ส่วนที่ท่านใดที่ทำกายานุปัสสนาคือไอ้ตัวเนี้ยส่วนที่เป็นกายานุปัสสนาหรือว่าการเคลื่อนไหวกายอย่างที่หลวงพ่อยกตัวอย่างมาตั้งแต่อานาปานสติมามาเป็นการเอ่อทำความรู้สึกทางกายมาเรื่อยเนี่ย อันนั้นมันยังอยู่ในกายานุปัสสนาและเวทนานุปัสสนา ส่วนธรรมานุปัสสนาในการสวดมนต์เนี่ยไปวิปัสสนาในสวดมนต์เนี่ย มันเป็นถึงจิตตานุปัสสนาเลยนะ อันนี้ต้องอาศัยอินทรีย์ที่แก่กล้าพอสมควรนะที่จะเข้าใจในเรื่องในเรื่องนี้ แต่หลวงพ่อก็อยากจะเล่าให้ฟังไว้สำหรับ ผู้ที่เดินทางมาระยะหนึ่งแล้วนะก็บางคนอาจจะฟังแล้วก็นั่นเป็นไปได้ไม่เป็นอันนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญที่ลองลองคุณลองไปทำดูนะ เอหิปัสสิโกอ่า อันนี้คือเรียกมาดูเถิดเลยเรียกมาทำเรียกมาทำทดลองดูอ่าเชิญคุณมาทดลองดูเถิดเนี่ยความหมายอันนี้ตัวนี้คือเป็นเอหิปัสสิโกของหลวงพ่อว่าให้พวกคุณลองมาทำดูลองสังเกตดูเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยคุณสวดอยู่แล้วอ่าสวดเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะ อ่าจริงๆเนี่ยการทำส่วนตัวเนี่ยมันก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะคือมันมีความสงบเงียบเป็นการส่วนตัวแต่ว่ามันจะ อ่ามันจะไม่มีตัว ก็เรียกว่าตัว offer คือตัวสังเกต ตัวสังเกตจากภายนอก มันจะถ้าหากว่าเราเรามาสวดในส่วนรวมเนี่ยมันจะมีมันจะมีความรู้สึกว่ามีคน สังเกตเราจากข้างนอกเพราะเรามาอยู่ด้วยกันหลายคนไหมอาจจะมีมันอาจจะไม่มีใครสังเกตใครหรอกแต่ว่าด้วยความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะมีความความสังเกต รู้ว่ามีคนสังเกตเราความสำรวมมันจะเกิดขึ้นนะเพราะนั้นการสวดมนต์เนี่ย ที่เป็นหมู่คณะเนี่ยมันจะมีความสำรวมมากกว่า การสวดมนต์ส่วนตัวอยู่ที่บ้าน นะสวดมนต์อยู่ส่วนตัวอยู่ที่บ้านอาจจะผิดจะถูกก็ไม่มีใครรู้แหละเพราะเราสวดอยู่คนเดียวแต่ว่าถ้ามาสวดอยู่ส่วนรวมเนี่ยมันจะมีตัว offer เอ่อเรา offer effect ก็คือตัวที่จะมาเอ่อ ตัวที่จิตของเราเนี่ยมันจะมันจะมาสำรวมด้วยตัวของมันเองอ่าอันนี้อาจจะลึกซึ้งไปหน่อยนะแต่ว่าขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้ ฟังแล้วก็ไปสังเกตตัวเอง อ่าแล้วก็ไปลองไป ลองไปดูว่าตอนขณะที่สวดมนต์เนี่ยมีความคิดเกิดขึ้นจริงไหมนะ อ่าโดยเฉพาะคนที่สวดมนต์คล่องๆแล้วถ้าหากว่าใครยังสวดมนต์แล้วดูตัวหนังสือไปด้วยเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ยังยังไม่ได้เกิดผลมรรคผลเท่าไหร่นะแต่ต้องสวดมนต์ที่มันเกิดขึ้น ด้วยความที่เราเรียกว่าคล่องปากแล้วคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอด ด้วยความเห็น คือมีความเข้าใจในบทสวดด้วยนะ มันจะถึงจะถึงจะล็อกไม่ให้ไอ้มีตัวสัญญากับตัวสังขารเนี่ยเข้ามาเข้ามาเกี่ยวเพราะว่ามันมันจะเป็นเรื่องเดียวกันมันจะพันกันอยู่เขาเรียกว่ามัน วิจารณ์วิจาระ อ่ามันจะเคล้าคลอกันอยู่ระหว่างสัญญากับสังขารมันจะต่อกันมันจะปรุงไปท่วงไปปรุงไปเนี่ยมันมันจะวนกันอยู่แค่นี้จะมีความคิดใดความคิดหนึ่งปุ้งขึ้นมาเนี่ยมันจะแตกต่างจากไอ้ตัวที่มันมีอยู่ใน อยู่ในบทสวดเนี่ยคุณจะเห็นภาพชัดขึ้นมาแล้วโอ้ยไอ้นี่คือไอ้นี่เป็นผมสิ่งแบบปลอมอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเห็นแล้วแลอยู่อย่าเข้าไป ยุ่งกับมันเพียงแต่ให้เห็นแล้วแลอยู่แล้วตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่พัฒนาประสบการณ์ ภาวนามยปัญญาของคุณเนี่ยให้ ให้พัฒนามากขึ้นคือให้มันเร็วขึ้น คือการพัฒนาที่ดีของของไอ้จิตเนี่ยคือมันจะเห็นไวขึ้นเห็นไวขึ้นเห็นไวขึ้น จากวิชาหนึ่งวิชาสองวิชาสามไป